สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋มศรีพาป่วงเด้อจ้า
Everybody go.
เนี่ยมาพบกันกับแม่อิ๋มแล้วหลังจากบ่เจอกัน2อาทิตย์คิดฮอดแม่อิ๋มบ่ค่ะทุกคนแม่อิ๋มก็คิดฮอดค่ะวุ่นวายจ้านี่เห็นบ่ทางหลังนี่ต่อเติมทางหลัง ช่างเพิ่นก็ตีป้อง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 ก็เลยบ่ได้ถ่ายค่ะมันก็เสียงดังเนาะ มาเบิ่งกันเลยว่ามื้อนี้แม่อิ๋มสิพากินอีหยังนี่แบบนี้นี่ ยั่วๆแบบนี้เลยจ้านี่เคยกินบ่อ่อมไก่อ่อมไก่ใส่เส้น ใส่เห็ดนำแบบนี้ อันนี้ก็พริกแม่อิ๋มมาโปะทางหลังนี่มาโปะที่หลัง แล้วก็กินกับบักมะระขี้นกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็บักเขือ คลิปการเฮ็ดนี่แม่อิ๋มถ่ายไว้ละเด้อจังไปเบิ่งเป็นคลิปสั้นๆถ่ายบ่ได้ข้าวเหนียวค่ะมาลุยกันเลยบาดนี้ ซิมมาก่อน ซิมน้ำมันก่อนเนาะ นัวอยู่ มากินกันเลยเด้อ นี่เส้น เอาอีตู้ลาว ใส่บักพริกใส่หยังจั่งซี้ลงไป มาเด้อมากินนำแม่อิ๋มเด้อ นัว นัวปลาแดก ใส่ปลาแดกประมาณ อาจสิ3ช้อนละจ้ะ เป็นอาหารอีกหนึ่งอย่างที่แม่อิ๋มมักเลย ความจริงนี่ถ้าใส่เป็นข้อไก่นี่ก็สิแซ่บมันก็สิยำ มันบ่เชิงว่าข้อไก่นะมันเป็นเอ็นไก่บ่มันสิมีเนื้อมันนำแล้วมีเอ็นปอดๆๆๆมานำนะจ๊ะ แล้วแกงใส่เส้นมันก็สิเป็นอั่วรั่ว แซ่บ แม่อิ๋มก็หายไป2 อาทิตย์ หมู่ก็สิว่าโอ๊ย แม่อิ๋มไปไสน้อ ไปฉีดวัคซีนมาเลยเด้พี่น้อง <laughs> ช่วงหายไป2 สัปดาห์ ต่อเติมหน้าบ้านหลังบ้านฉีดวัคซีน ฝนก็ตกพี่น้อง ตกดีดี ยามข้อยสิถ่ายคลิปนี่วันเสาร์วันอาทิตย์มาล่ะ ตั้งเมฆตั้งเค้ามาล่ะ นู่น นกก็มาถ่ายคลิปนำข้อย ห้ามขี้ใส่หัวข้อยเด้อ เป็นจั่งใดพี่น้องพากันฉีดวัคซีนหมดแล้วบ่ค่ะ หมู่น่าสิได้ฉีดหมดแล้วล่ะแม่อิ๋มบ่ทันได้ฉีด ไปฉีดเข็มแรกมา เอฟเฟกต์สำหรับแม่อิ๋มเนี่ย หิวเด้จ้ะ เป็นหิว หิวโหย หิวโหยแบบอยากกินอยากกินอยากกิน หิวท้องก็ฮ้อง แล้วแต่ร่างกายไผมันเนาะ ซดน้ำ น้ำมันอืดมาก เผ็ดโดด บางคนก็เคยสิกินแต่อ่อมไก่ซื่อๆ บ่เคยใส่เส้น แล้วใส่เส้นมันก็อ้วนรั่วได้จ้ะ เพราะว่าเส้นมันสิดูดน้ำอ่อมเราน่ะ บอกพริกไปนำตอน แบบ พริกน้อยก็เผ็ดอยู่ หน่อยหน่อยกระเพ็ด มักเส้นคักเลย จ้ำน้ำ เขาก็สิมันติดมือข้อย เขือมัดหน่วยหนึ่ง ผักใส่นี่ก็ขมไปเลย ออกส้นขมแห้งหมดเลย แล้วมันก็ตัดกันอำลำอยู่ ไผอยากเฮ็ดกินคือแม่อิ๋มนี่ก็เฮ็ดตามวิธีการโลดเด้อจ้ะ ง่ายเฮาก็ อ่อมหมกหม้อใส่โลดหม้อกระทะเฮาไฟฟ้า เฮ็ดได้คือกัน เอาอันใหญ่บ่ <coughs> เผ็ดขึ้นดังเลย เลย จ้ำน้ำเนาะ กับข้าวเราเฮ็ดเองนี่เราอยากปรุงนัวส่ำใดเราก็ปรุงได้ สะใจดีเนี่ยเบิ่งขาวอานลานอยู่เด้อแต่ว่าก็เผ็ดอยู่เด้อ ว่า แม่อิ๋มว่าใส่บักพริกกับนำมันจั่งสิส่วงจวด มันใส่หมักมะระมันก็เริ่มแก่ น่ะง่ายมาก เหลืออ่อนเปลือกมันหนาว ขม ขมอนาถ เส้นคือจั่งข้อยตัดอยู่ มันฮักกันมัดแก้นแท้ ช่วงนี้ก็หมดไฟอยู่เดะแม่อิ๋มก็จักสิหาคลิปเฮ็ดหยังสู่พี่น้องเบิ่ง ผู้ใดเบิ่งคลิปแม่อิ๋มก็คิดซอยแม่อิ๋มแหน่ติ อยากเห็นแม่อิ๋มเฮ็ดอันนี้สู่กิน เพราะว่าพันไปทางอื่นบ่ได้แหมจ้ะ มันต้องท่าสถานการณ์มันดีขึ้นก่อน ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาแหน่นิดนึง ก็คิดฮอดร้านกาแฟอยู่ อยากพาพี่น้องไปร้านกาแฟอยู่ ให้มันดีๆก่อน เราจั่งไป บ่อึดดอกหม้องไป อีกคลิปหนึ่งที่แม่อิ๋มว่าอยากเฮ็ดนี่ ใส่เบ็ดเด้อ ใส่เบ็ดปลา เว้านำพ่อไว้อยู่ อีพ่อ อีพ่อ นาเราดำแล้ว มันหน้าฝน เอาไปใส่เบ็ดหาปลาพี่น้อง ได้ปลามา มาเผากิน มาจี่กิน หุงข้าวเหนียว เฮ้ย สิเป็นตาแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวถ้าติดตามคลิปหน้าแม่อิ๋มเด้อ มักเส้นจ้ะ นึ่งไก่ก็มักใส่เส้น นัว บ้านก็ดีเนาะ บ่มีแมงวันเนาะ หนูก็เริ่มอิ่มแล้วล่ะ นึกตัวเขาเลยค่ะ ว้าย เริ่มแน่นท้องแล้วเด้พี่น้อง จะมื่นตุดุยตุดุยอยู่ บ่มีผักชีลาว ค่ำมืดเลยพี่น้อง เริ่มมืดมาก คำสุดท้ายเด้อ ตอนทางไหน ตอนทางมีน้ำ เอา อิ่มละ โอ้ย บักพริกเด้อนี่ เขาก็มันยัง อิ่มแล้วพี่น้อง <laughs> คลิปหน้าคลิปใหม่จั่งมาคุยกันเนาะ อยากรู้ฮู้บ่ว่าคลิปหน้าแม่อิ๋มสิพาไปเฮ็ดหยัง หาไปลุ้นกันคลิปหน้าเด้อ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดหยัง อย่าลืมกดไลค์ ไลค์ ไลค์ กดซับสไครบ์ ตึ้งตึ้ง กดซับสไครบ์ให้แม่อิ๋มแหน่ ซุมื้อแม่อิ๋มฮอดแล้ว ยังตั้งแต่ผู้ติดตาม เด้อค่ะพี่น้อง กดติดตามหม่องแดงๆ นี่ หม่องแดงๆ ติดตาม ซับสไครบ์ ติดตาม อิ๋มศรีพาป่วง ให้ฮอด 1,000 ซับสไครเบอร์นั่นเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้แม่อิ๋มขอบ๊ายบายเด้อจ้า สวัสดีจ้าทุกคน